สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHANNEL ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แอปกู้สินเชื่อน้องใหม่อย่าง Rabbit Cash จะเปิดให้ใช้งานแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีอัปโหลดเอกสาร รายการเดินบัญชีของธนาคารต่างๆ พร้อมบอกถึงสาเหตุ ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถอัปโหลดเอกสารได้ รายละเอียดมีในคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ THANYARAT CHANNEL วิธีอัปโหลดเอกสารสำหรับการสมัครสินเชื่อแรบบิทแคช ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก วันนี้เรามีทริคดีๆมาบอก พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคุณต้องเตรียมรายการเดินบัญชีประเภทเงินฝากออมทรัพย์ ที่คุณใช้เป็นบัญชีหลักให้พร้อม โดยเป็นชื่อเจ้าของบัญชี ต้องเป็นชื่อของคุณเอง Rabbit Cash รองรับรายการเดินบัญชีธนาคารแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ถึง หก ธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาต สำหรับรายละเอียดการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือน ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ไม่ใช้การถ่ายภาพบัญชีธนาคาร หรือการบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ สำหรับธุรกรรมเก่าที่สุดของคุณนะคะ ต้องมากกว่า หก เดือนค่ะ โดยธุรกรรมล่าสุดของคุณต้องอยู่ภายใน สี่สิบห้า วัน ซึ่งคุณจะต้องมีรายการเดินบัญชีรวมกันอย่างน้อย หก เดือน และสามารถอัปโหลดได้มากกว่า หนึ่ง บัญชีเพื่อโอกาสได้รับวงเงินสินเชื่อที่มากขึ้น เมื่อทำการขอเอกสาร รายการเดินบัญชีจากธนาคารเรียบร้อย ให้เปิดอีเมลด้วยโทรศัพท์มือถือของคุณ ค้นหารายการเดินบัญชีแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับจากธนาคาร เปิดรายการบัญชีแบบอิเล็กทรอนิกส์ ใส่รหัสเพื่อความถูกต้อง จากนั้นกดเซฟเอกสารลงเครื่องโทรศัพท์ เมื่อเซฟเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำการอัปโหลดเอกสารกันเลยค่ะ หนึ่ง อัปโหลดเอกสาร คุณสามารถอัปโหลดเอกสารได้มากกว่า หนึ่ง บัญชี เพื่อเพิ่มโอกาสรับวงเงินสินเชื่อได้มากขึ้น สอง เลือกธนาคารที่ต้องการอัปโหลดเอกสาร กดอัปโหลด กดเลือกไฟล์ สาม เลือกเอกสารรายการบัญชีที่บันทึกไว้ก่อนหน้าบนโทรศัพท์มือถือของคุณ และกดอัปโหลด สี่ ใส่รหัสผ่านเปิดไฟล์ให้ถูกต้อง รหัสผ่านต้องเป็นตามรหัสที่ทางธนาคารได้แจ้งไว้ในอีเมลที่ขอรับรายการเดินบัญชีแบบอิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นกดตรวจสอบ ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารค่ะ หากพบว่าเอกสารมีข้อผิดพลาดฉบับไหนให้ลองอัปโหลดใหม่นะคะ ระบบจะไม่รับรายการเดินบัญชีที่ชื่อเจ้าของบัญชีไม่ตรงกับผู้สมัครนะคะ หรือเอกสารจะไม่มีรายการเดินบัญชีในเดือนนั้นค่ะ หก เอกสารเพิ่มเติมคุณสามารถโหลดเอกสารใบแจ้งหนี้สาธารณูปโภค โดยเอกสารอายุไม่เกิน สอง เดือนล่าสุดค่ะ เจ็ด ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดที่อัปโหลดไป แอปจะแสดงข้อมูลทั้งหมดให้เราตรวจสอบ หากถูกต้องแล้วให้กดถัดไปค่ะ การอัปโหลดเอกสารเสร็จเรียบร้อยค่ะ หากท่านไม่สามารถอัปโหลดเอกสารเดินบัญชีธนาคารย้อนหลังได้ เรามาดูซิว่ามันเป็นเพราะอะไรค่ะ หนึ่ง ชื่อเจ้าของบัญชีไม่ตรงกับผู้สมัคร สอง รายการเดินบัญชีที่อัปโหลดไม่ตรงกับรายการที่เลือก สาม บัญชีที่อัปโหลดไม่มีรายการเดินบัญชีในเดือนนั้น หรือรายการบัญชีไม่ใช่ออมทรัพย์ค่ะ สี่ ระบบแจ้งว่าไฟล์ไม่ถูกต้อง ไฟล์ที่ถูกต้องต้องเป็นไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ เท่านั้น ไม่สามารถถ่ายจากมือถือ หรือถ่ายภาพสมุดบัญชีธนาคารค่ะ ห้า รหัสผ่านไม่ถูกต้อง คุณต้องใช้รหัสที่ทางธนาคารแจ้งมาทางอีเมล เพื่อเปิดไฟล์เท่านั้นค่ะ กรณีสำหรับใบแจ้งหนี้สาธารณูปโภค หากไม่สามารถอัปโหลดได้ คือถ่ายภาพไม่ชัดเจน ซึ่งอาจจะเกิดจากแสงสะท้อน หรือภาพในที่แสงสว่างไม่เพียงพอค่ะ ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rabbit cash ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือ ไลน์ Official at rabbit cash ค่ะ เมื่อเอกสารพร้อมแล้ว เรารู้ทริคแล้ว เรามารอกันวันที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วเราไปสมัครกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ